นี่ อย่างนี้คืออะไร
คอลเซ็นเตอร์ดิ
call center ใช่ไหมต้องเจอสักครั้ง call center มาดูที่จะว่าไง สวัสดีครับ
ครับใช่คุณเกรียงไกรใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับผม
คุณมีของตกค้างอยู่กรมศุลกากร ของผิดกฎหมายครับเราตรวจสอบแล้วคือขอหมายเลขบัตรประจำตัวยืนยันตัวตนนะครับ
กรมศุลกากรเลยครับ โยม อาตมาบวชอยู่นะอาตมาบวชอยู่มันเป็นของอะไรล่ะ
อ๋อของผิดกฎหมายครับ ถ้าจะจบเรื่องนี้ก็10,000นะครับ
อาตมาบวชอยู่จริงๆโยมทางนี้จะให้จดหมายเลขใช่ไหมหมายเลขอะไรนะ
หมายเลขบัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชนพร้อมจดไหมพร้อมจดไหม
ครับผมพร้อมครับผมพร้อมครับ
144
144
00
00
00
00
99
99
99
99
88
88
ครับ
อ๋อ คุณนี่ไม่ใช่บัตรประชาชนนี่ครับ
เอ้าเหรอมันก็ไม่ใช่มันเป็นเลขบัตรหนังสือสุทธิอาตมาเองอาตมาบวชเป็นพระไง อาตมาบวชอยู่
คุณอย่ามาล้อเล่นกับผมนะเนี่ยผมจริงจังนะผมโทรมาผมฟ้องคุณได้นะเนี่ย
อาตมาบวชอยู่โยม
งั้นผมขอบทสวดหนึ่งแล้วกัน
อะไรนะ
ผมขอท่านสวดให้ผมบทสวดหนึ่ง
จะเอาบทสวดหนึ่งเหรอ
ได้ครับผมฟังอยู่รอฟังอยู่
อ๋อถ้างั้นอันนี้อยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกรมศุลใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดลำโพงดังเลยเพื่อนๆจะได้ยินด้วย
ครับผมเปิดพร้อมครับ
พร้อมนะ
ครับครับ
พนมมือขึ้นพนมมือขึ้นพร้อมนะ
พนมมือครับพนมมือ
กุศลธรรมากุศลธรรมากัตเมธรรมากุศลยสมิงสาธุด้วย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 
สาธุ
อาตมาบวชจริงๆโยมอาตมาบวชจริงๆอาตมาบวชเป็นพระจริงๆ
ครับ พอดีผมวันเกิดผมวันนี้พอดีเลยผมขอบทหนึ่งได้ไหมครับอวยพรให้ผมหน่อย
มันเกิดเหรอ
ครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมพนมมือขึ้นนะพนมมือขึ้นนะ
พร้อมครับ
ว่าตามหลวงพ่อนะ
ครับ
นโลตัง
นโลตัง
แดหัวกัง
เนวกัง
ทุกขัง
ทุกขัง
อสัง
อสัง
สาธุด้วยสาธุด้วยสาธุ
สาธุ ผมพูดตามแล้วนะผมขอเงินตามอะไรนะ10,000ไอ้สวดเรื่องนี้วันนี้ผมจะฟ้องคุณ
อ๋อโยมรู้ไหมว่าที่อาตมาให้สวดตอนแรกอะรู้ไหมความหมายมันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้กุศลธรรมมาเขาสวดให้คนตายนะรู้ยัง
ไอ้ยา ตัวนี้
แล้วบทสองนั้นหมายความว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
บทสองอ่ะที่วันเกิดให้ก็คือนโลตังแดกังทุกขังอ่ะคือนรกจงแดกหัวคุณตลอดเวลานะรู้ยัง
ไอ้ยาอีกแล้ว สวยจริงๆวันนี้ไม่เอาตายแล้ว
เอาไว้นะเอา